สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณป้า
คำจันทร์ค่ะ
อ๋อคุณป้าคำจันทร์อันนี้คุณป้าทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้กำลังจะทำขลุ่ยกำลังแกะปากนกแก้วจ้ะ
อืมแล้วการทำขลุ่ยจริงๆแล้วมีขั้นตอนกี่ขั้นตอนคะ
ก็หลายขั้นตอนเหมือนกัน ก็ต้องคือต้องไปทำปากนกแก้วก่อน ตีปากนกแก้วสี่เหลี่ยม แล้วก็ไปเจาะสเกลนิ้ว
ค่ะ
แล้วก็ก็มาเก็บความสะอาด แล้วถึงจะมาใส่เสียงแกะปากนกแก้ว
อืม แล้วอุปกรณ์ต้องมีกี่ชิ้นนะคะในการทำขลุ่ยชิ้นหนึ่ง
อ่ามีหลายชิ้นเหมือนกัน
ค่ะ
ก็มีสว่าน มีอ่าเพราะว่าพลาสติกเนี่ยเขาจะตีเป็นช่องสี่เหลี่ยมได้เลย
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไม้จะทำไม่ได้ ขั้นตอนแรกของพลาสติกนี่จะง่ายหน่อยนึงจ้ะ
ค่ะ ง่ายกว่ายังไงคะ
ก็ ง่ายกว่ายังไงคือว่ามันจะตีเป็นช่องสี่เหลี่ยมได้เลย
ค่ะ
อ่าแต่ถ้าเป็นไม้มันจะไม่ได้ เพราะว่ามันแตกนะคะ
อืมและอย่างไม้ต้องทำยังไง
แล้วก็ อ่าไม้เนี่ยตอนนี้ยังป้ายังไม่ยังไม่ได้ทำ
ค่ะ
ทำแต่ขลุ่ยพลาสติกอยู่ เพราะว่าขลุ่ยการศึกษาติดเขาเยอะ
อืมอย่างอันนี้เองก็เป็นขลุ่ย
ขลุ่ยพลาสติกสีดำอ่า
พลาสติก อืม แล้วอย่างที่ป้าบอกว่าขลุ่ยไม้ถ้าเจาะไปมันจะแตกต้องมีวิธีทำยังไง
ก็คือถ้าเป็นขลุ่ยอ่าไม้ต้องเจาะรูเล็กๆอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นเป็นช่องสี่เหลี่ยม แต่ถ้าเป็นพลาสติกไม่ต้องเจาะเป็นสี่เหลี่ยมได้เลย
อืม
คือขั้นตอนมันจะง่ายกว่ากันอะพลาสติกพูดกันง่ายๆอย่างนี้
อืม อันนี้ก็คือขลุ่ยพลาสติก
ใช่จ้ะ
อืมอันนี้คือขั้นตอนของเกี่ยวแค่การเจาะ
อ่านี่ขั้นตอนนี้คือแกะปากนกแก้ว
ค่ะ
เพื่อจะใส่เสียงจ้ะ
อืม
คือขั้นตอนนี้มันจนจะเสร็จแล้วนะจ๊ะไม่ใช่ขั้นตอนแรกจ้ะ
ค่ะอืมขั้นตอนแรกคืออะไรคะ
อ่าขั้นตอนแรกก็ต้องไปตีนี่ก่อนอ่าหนูอยากรู้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวป้าพาไปดู
โอเคค่ะ ตอนนี้เป็นขั้นตอน
ขั้นตอนขั้นตอนแรกที่จะขึ้นสเกลเสียงจ้ะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวป้าพามันดูนะว่าขึ้นยังไง
ค่ะ
อ่าทีแรกเลยเราจะตีช่องสี่เหลี่ยมนะเพราะว่ามันจะมีเครื่องตีอยู่แล้ว
ค่ะ
ตีช่องสี่
อืม
เขาก็จะออกมาอย่างนี้เลย
อืม อย่างนี้ไซก็ทำเองได้
ใช่จ้ะ
อืม
อ่า แล้ว
อันนี้ก็คือขั้นตอนแรกของการทำแค่ขลุ่ยพลาสติกเท่านั้น
ใช่จ้ะ แล้วขั้นตอนต่อไปคือขึ้นสเกลเสียง
ค่ะ
สเกลเสียงมันจะมีแม่พิมพ์อยู่แล้ว
อืม
สำหรับขลุ่ยพลาสติก
ค่ะ
จ้ะ
แล้วแต่ละอันเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือนกันจ้ะ อย่างนี้เขาเรียกลิบ
ค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกคีซีอ่ะอย่างนี้เขาเรียกคีดี อะไรอย่างนี้
อืม
แต่ละคีย์สเกลเสียงจะไม่เหมือนกัน
ก็ให้เสียงที่แตกต่างกัน
ใช่จ้ะ
แต่อันนี้ที่คุณป้าคำจันหยิบมาคือ
ขลุ่ยเพียงอขลุ่ยการศึกษาที่เขาใช้ทั่วไป
อืม นี่ก็คือขั้นตอนของการเริ่มเจาะ
อ่า
ตัวสกิน
ขึ้นสเกลเสียง เมื่อเราขึ้นสเกลเสียงแล้วเราก็จะได้ ระดับเสียงของ ขลุ่ย
อืม อันนี้ก็เหมือนกับวางนิ้วได้แล้ว
วางนิ้วได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะไปเก็บความสะอาดแล้วก็ ใส่เสียงด้านนอก
ค่ะ ตอนนี้ไซก็ได้ขลุ่ยที่เจาะสเกลแล้ว ต่อไปทำอะไรคะ
อ่าขึ้นขึ้นสเกลเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา
ค่ะ
อ่าเก็บความสะอาดที่ รูนิ้ว
ค่ะ
จ้ะ
มีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
อ่า อุปกรณ์คือมีดทำความสะอาด ต้องเล็กเพราะว่าต้องเอาเข้าไปข้างใน
อืม
เก็บความสะอาด
ถ้าเก็บไม่ดีนี่มีผลต่อเสียงไหมคะ
มีจ้ะ คือการที่ป้าทำนี้ถ้า อ่าคนที่ไม่เคยทำก็จะทำยากหน่อยเพราะว่าจะเป็นมันจะเป็นลูกคลื่น
อืมก็คือขั้นตอนนี้ต้องใช้ความชำนาญหน่อย
ใช่จ้ะ
ถ้าใส่ทำนี่พังแน่
อ่าก็ไม่แน่
<chuckles> อ๋อ ใจกลัวแบบถ้าคนไม่ชำนาญก็คว้านเนื้ออันที่เป็นไม่ได้เจาะเพิ่มนะอืม
เราก็จะได้ความสะอาดของ
ตัว
รู
รูนะ
รูนิ้วแล้วขั้นตอนต่อไปคือเราก็ต้องมาเขาเรียกปากนกแก้ว
ค่ะ
เราจะมาแกะปากนกแก้วกัน
อืมอันนี้แกะยากไหมคะ
อ่าถ้าคนไม่เป็นก็คือยากเพราะว่ามีดเนี่ยคมมาก
ค่ะอย่างคุณป้าคำจันเองนี่ใครเป็นคนสอนทำอะคะ
อ่าคุณลุงอุทิศจ้ะ
อืมคุณลุงอุทิศคือสามีเขา
สามี
อืมอย่างคุณป้านี่ทำมานานยังคะ
อ่าประมาณสามสิบปี
อืมแล้วตอนแรกคือคุณป้าไม่ได้ได้ทำขลุ่ยมาตั้งแต่แรกเลยไหมหรือว่า
ยังไม่ได้ทำตั้งแต่แรกพอมาอยู่กับลุงก็คือเหมือนกับว่าเราก็ต้องมาทำมาหากินนะนะ
ค่ะอืมแค่นี้เหรอคะเหมือนจะง่ายนะแต่เชื่อเลยว่าไม่ง่ายอืม
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการใส่เสียง
อ๋อคืออันนี้ยังไม่มีเสียง
ยังไม่มีเสียงจ้ะตอนนี้ต้องหาไม้ดากคือภาษาขลุ่ยเขาเรียกไม้ดาก
ค่ะ
แต่ถ้าสุภาพหน่อยก็คือรางลม
อ๋อ
เราก็ต้องมาหาไม้หาไม้ที่จะเข้าได้
ค่ะ
ตอนนี้เราจะหาไม้สำหรับมาใส่เสียงนะจ๊ะ
ค่ะอันนี้เขาเรียกว่าไม้ดาด
อ่า ไม้ดากจ้ะ
ทำมาจากไม้อะไรคะ
อ่ามาจากไม้สัก
โอ้ต้องไม้สักอย่างเดียวเหรอคะ
ไม้ อ่าไม้สักเพราะว่าไม้สักเนี่ยมันจะการปาดการอะไรเนี่ยมันจะง่าย
อืมแล้วถ้าเป็นไม้ชนิดอื่นนี่ได้ไหม
ไม้ชนิดอื่นมันจะแข็งแล้วก็มันมันมีเสี้ยนอ่ะมันย้อนไปย้อนมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะโดนมือ
อืมก็คือเขาใช้แต่ไม้สัก
จ้ะ
อืม
โบราณเขาใช้กันมา
ก็ต้องมา หั่นท่อน อันนี้ขนาดประมาณ กี่กี่เซนนะคะ
เขาเรียกห้าหน
ห้าหนคืออะไรคะห้าหน
ห้าหนคือความใหญ่ของไม้ แล้วก็ก่อนที่เราจะเอามาใส่เราก็ต้องหาคู่เขาก่อนว่า ได้ไหมอย่างนี้คือได้แล้ว
อืม อันนี้อืม
ก็จะ อันนี้เขาเรียกมีดตอกสำหรับ
อันนี้
ปาดไม้ดาก
อืม อันนี้ก็ต้องใช้ของมีดดูคมมากนะ ต้องใช้ความชำนาญ
ใช่จ้ะ
อืม อันนี้คุณลุงเป็นคนสอนคุณป้าเอง
จ้ะ
ตอนอืม ตอนแรกที่คุณป้าทำรู้สึกยากไหมคะ
ก็ยาก ตอนใหม่ๆก็ยากแต่พอเราชำนาญแล้วก็คือ ก็ มันง่ายสำหรับคนที่ทำเป็นทุกอย่างอะนะ
ค่ะ
อ่าใหม่ๆมันก็ยาก
และขั้นตอนของการเหลาไม้ดากเนี้ยกับ
ไม้ดากสมัยก่อนนี่เขาเหลา
ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาจะใช้ มาจากอ่า ภูเขาทองไปสั่งสั่งให้เขากลึงมา
อืม
เป็นกลมเลย แล้วก็จะได้ ปาดออกมาจะได้ลักษณะ เป็น
ต้องมีลักษณะยังไงคะ
นี่ไงมีแง่เขาเขาเรียกตรงเนี้ยเขาเรียกตั้งแง่ให้ ให้
ต้องมองอย่างนี้ไหมอ๋อมันจะแบบนิดนึง
อ่า ใช่นิดนึง
มีผลต่อเสียงไหมคะ
มีผลมากถ้าไม่มีตัวนี้จะไม่มีเสียง
อืม อืม
ตัวนี้สำคัญ
อืมมันนิดเดียวเองอืม่
ใช
ยากเหมือนกันนะ
แล้วก็ เราก็จะเอาเข้าไป เข้าไป จนถึง ช่วงนี้ถึงขนาดนี้
อืมค่ะ
นี่เขาเรียกมันกลางลมนั่นเอง
อ๋อ ถ้าไม่มีความชำนาญนี่เจาะ ไปเกินนี้หืม
ก็ต้อง
แก้ยากเลยนะ
มี ถ้าเกินก็มีเขาก็มี อุปกรณ์เหมือนกัน
อ๋อ
ไม้ตัวนี้ก็วัดสำหรับว่ารางลมเขาเอียงไหมอะไรไหม เราต้องวัดดูว่า ใช้ได้ไหม
อืมอันนี้เป็นไม้อะไรคะ
ไม้ไผ่
อ๋อ
แล้วก็เราก็เหลาเหมือนเหมือนตอก อ่ะใส่เป่าดู
นิดนึง
ว่ามีเสียงไหม
อืม เป่ายังไงอะคะ
เอียง
เอียง เป่านิดนึงเงี้ยเหรอ แต่หนูขอออกตัวหนูเป่าขลุ่ยไม่เป็น
<chuckles>
แต่เป่าได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
โหอาจจะฝีมือไม่เท่าคุณป้า อืมแต่นี่ก็คือเป็นช่องเป็นรางลมเข้าไปเพื่อที่จะออกรูนี้
ใช่จ้ะ
อ๋อแล้วก็วางสเกลนิ้วก็จะออกเป็นเสียงโน้ต
ใช่
อืมอันนี้เสร็จหรือยังคะ
ก็ขั้นตอนก็คือเสร็จแล้ว
อ๋อ
ได้อันหนึ่งแล้วเขาก็จะตัด
อันนี้คือเราต้องเป่าเช็คเสียงด้วยไหมคะ
ใช่
อืมแล้วอย่างนี้คือคีย์ถูกต้อง
ไทย
อืมคือถ้าสมมติว่าเราเป่าแล้วลองคีย์เพี้ยนนี่คือต้องเสียทั้งอันเลยไหมคะ
อ่าเขามีสเกลอยู่แล้ว
อ๋อแล้วอย่างถ้าเป็นขลุ่ยไม้เองขั้นตอนการทำมัน
อ่ามันจะยากกว่ากันเยอะ
อืม
ขั้นตอนจะยากกว่า
ยากกว่ายังไงคะ
คือขั้นตอนถ้าเป็นไม้นี่เขาก็ต้องวัดรูนิ้วเนี่ยต้องใช้ดินสอกะ
อืม
ค่ะแล้วก็มีส่วนสำหรับ ถ้าเป็นไม้ต้องวัดอย่างนี้ขึ้นสเกลอย่างนี้
อ๋อ
คือมันจะลำบากกว่ากันเยอะแต่ถ้าเป็นพลาสติกมันจะง่ายสำหรับเพราะว่าเขาจะมีแม่พิมพ์ให้
อืมแต่ว่าสเกลแต่ละอันก็คือเท่ากันกับของพลาสติก
ไม่เท่ากันจ้ะ
ไม่เท่ากันเลยค่ะ
คือพลาสติกก็สเกลหนึ่งไม้ก็สเกลหนึ่ง
อืมเพราะอะไรคะ
เพราะอ่าการเจาะรูในเนี่ยมันไม่เท่ากัน
อืม
คือคือส่วนเนี่ยมันจะคนละส่วนกับพลาสติก
ค่ะ
พลาสติกเนี่ยเขาจะเล็กนะคะเขาจะเล็ก
อ๋อหมายถึงตัวขอบอันเนี้ยค่ะ
อ่าตัวนี้ด้วย
อืม
จ้ะอย่างนี้เขาจะใหญ่แต่อ่าขลุ่ยแต่ละชนิดก็ใช้ส่วนคนละคนละอัน
อืม
ถ้าใช้อันเดียวกันไม่ได้เสียงจะไปไม่ได้ขลุ่ยสากลก็ต้องใช้อย่าง
อ๋อ
ขลุ่ยไทยก็ต้องใช้อย่างหนึ่ง
อืม
ถ้าขลุ่ยสากลมันก็จะมีรูเล็กรูใหญ่
อ๋อค่ะ
จ้ะเพราะว่าบันไดเสียงมันจะไม่เหมือนขลุ่ยไทยขลุ่ยไทยเนี่ยเขาจะสเกลเสียงรูเขาจะเท่ากัน
อืม
ถ้าสเกลสากลก็คือเขาจะมีบันไดเสียงรูเล็กรูใหญ่
อ๋อ อันนี้ก็มีรูเล็กรูใหญ่
ใช่นี่เขาเรียกขลุ่ยคีซี อันนี้เขาเรียกขลุ่ยเพียงอ
อืมค่ะ ค่ะ
อ่าขลุ่ยสมัยก่อนขลุ่ยไทยมันจะมีขลุ่ยไทยอย่างเดียว
ค่ะ
ขลุ่ยไทยก็มี เก้าชิ้นชุดใหญ่ของไทยมีเก้าชิ้นก็มี
ค่ะ
อ่าขลุ่ยอู้อู้ก็คือตัวนี้
อืม
แล้วก็มี เพียงอก็ไซส์ขนาดนี้
อืมค่ะ
แล้วรองอเขาจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงอะเคียงอเขาก็ นี่นี่คือไซส์ รองอ นี่ ไซส์เพียงอ
อืมค่ะ
อ่า แล้วก็จะมีไซส์ขลุ่ยหลิบอีกก็ ขลุ่ยหลิบก็ก็คือ ประมาณนี้
ค่ะ
จ้ะ อ่าขลุ่ยมีคุย ขลุ่ยอู้ขลุ่ยหลิบขลุ่ยอ รองอเคียงอ แล้วก็มีชุดตับนกอีกสี่ชิ้นคือพลดก หัวโป๊ก ไก่กางเขนนี่คือชุดใหญ่ของไทย
อืม
จ้ะ
แล้วอย่างคุณป้าเองก็ทำ
ทำ ถามว่าคุณป้าทำได้ไหม
ค่ะ
อ่าสเกลเสียงเนี่ยจะยากหน่อย ป้าก็ทำแต่ขลุ่ยเพียงอ
ค่ะ
จ้ะ
และอย่างคุณป้าเองรู้สึกว่า ขั้นตอนไหนคือขั้นตอนที่ยากที่สุดอะคะ
ขั้นตอนที่ยากที่สุดคือการปาดไม้ใส่เสียง
ก็คือปาดรู
ปาดไม้คือไม้ตัวนี้
อ๋ออืม
นี่คือขั้นตอนที่ยากที่สุดเพราะว่าต้อง
ต้องมีนิดนึงขึ้นมานิดนึงอืม
ใช่ ใช่
แล้วอย่างคนทำขลุ่ยเองนี่จำเป็นต้องเป่า ขลุ่ยเป็นด้วยป่ะคะ
อ่าอย่างป้านี่ก็เป่าไม่เป็นเลยแต่ว่า
อืมค่ะ
ใช้ความชำนาญว่าทำนานแล้วก็ เวลานั้นลุงเขาก็จะทำนั่งทำตรงนี้ป้าก็จะนั่งทำตรงนี้แล้วก็จะคอยฟังลุงเขาเป่าว่าเออตัวนี้เสียงยังไง
ค่ะ
ตัวนี้เสียงยังไงแล้วก็ลุงเขาก็จะอ่าลองเป่าดูแล้วก็จะจำว่าเออใช้ลมอย่างนี้เสียงอย่างนี้
อืม
คือใช้ความชำนาญของหู หรือและลม
อืมก็คือจำเป็นที่จะต้องเป่าเป็นเพื่อที่จะเช็คเสียง
เช็คเสียงว่าเสียงดีไหมอะไรแค่ลอง
อืม
ลองนิ้วดู ถ้าเป่าเป็นเพลง
อืม
ยังเป่าไม่ได้
<laughs> ก็คืออย่างคุณป้าเองก็คือเป่าได้นิดหน่อย
นิดหน่อยคือว่าใช้ความชำนาญแค่ลองเสียง
อืมแล้วอย่างการจะกำหนดมาตรฐานเสียงนี่คือต้องใช้ความชำนาญของหูอย่างเดียวเหรอคะ
อ่าว่าเสียงดีหรือไม่ดีก็อย่างที่ อย่างเงี้ยป้าจะเทสอย่างนี้
ค่ะ
ว่าเสียงมีแทรกไหมอะไรไหม
อืมแล้วอย่างเมื่อกี้มีแทรกไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อืมแล้ว
ขลุ่ยที่มันแทรกมาก็จะเป็น
ค่ะ เหมือนมีเสียงลมแทรกเข้ามานิดนึงอืมแต่ก็ต้องใช้ความชำนาญในการฟังเหมือนกัน
ใช่ ใช่
แล้วเอกลักษณ์ของเสียงที่นี่เป็นยังไงคะมีไหม
เสียงจะสะอาด
ค่ะ
จะไม่มีเสียงแทรก
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เอกลักษณ์ก็คือ หนึ่ง ปากนกแก้ว
ยังไงคะ
ปากนกแก้วที่อื่นก็มันจะแตกต่างกัน
อืมหมายความว่าขนาดเหรอคะ
เอ เอกลักษณ์ ตัวนี้ตรงหางเล็กๆ อืม
อ๋ออ๋อเหมือนบางที่เขาจะแบบเฉือนเข้าไปเลย
แต่แต่ละบ้านเนี่ยเขาจะดูรู้ อย่างลุงเขาชำนาญ
ค่ะ
เขาจะดูรู้ว่าหยิบมาปุ๊บจะรู้เลยว่า เออ ขลุ่ย อันนี้ของเจ้านี้ ขลุ่ยอันนี้ของเจ้านี้
อืม
จ้ะ
ถ้าหยิบขลุ่ยมาอันนี้รู้เลยว่ามาจากบ้านนี้
ใช่
อืมก็คือมีเหมือนนิดนึงขึ้นมา
อ่า เขาจะมีเอกลักษณ์แต่ละบ้าน คือการแกะตรงนี้
อืม อืมแล้ว
แล้วก็สัดส่วนของนิ้ว
สัดส่วนของนิ้ว
อ่า สัดส่วนของนิ้วคือสเกลเสียงนี่
ค่ะ
บางบ้านก็ไม่เหมือนกัน
อ๋อแล้วสัดสัดส่วนของบ้านนี้เป็นยังไงคะ
คือ อ่า มันก็คือเสียงแต่ละ แต่ละบ้านเนี่ย สัดส่วนเนี่ย บางทีมันจะรูมันจะต่ำกว่ากันหน่อยนึง อะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าก็มีผลต่อ
คือ ใช่
อืมแต่เอกลักษณ์บ้านนี้ก็คือที่แน่ๆมีปากนกแก้วกับเสียงที่สะอาด
ใช่
อืมโอเคค่ะ
ชาวลาวกลุ่มนี้มีฝีมือในการทำขลุ่ยไม้ไผ่ที่สวยงาม มีเสียงขลุ่ยไพเราะจนเป็นที่โปรดปรานของเจ้านายในราชสำนัก ปัจจุบันชุมชนลาวบางไส้ไก่บางครอบครัวยังคงสืบทอดงานฝีมือการทำขลุ่ยไว้มานานกว่า สามถึงสี่ ชั่วอายุคน ลวดลายบนผิวขลุ่ยฝีมือชาวลาวบางไส้ไก่มีความหลากหลาย ลายโบราณที่สืบทอดตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ได้แก่ ลายมะลิโรย ลายมะลิตูม ลายรง ซึ่งต้องอาศัยเทคนิคและความชำนาญที่สั่งสมมาจากบรรพบุรุษ ส่วนลายที่นิยมทำกันในปัจจุบัน ได้แก่ลายดอก ลายหิน ลายรดน้ำ ลายกระจับ ลายสองแถว ในปัจจุบันเพื่อให้ได้เสียงขลุ่ยที่ได้มาตรฐานและกังวานไพเราะ บางบ้านได้มีการปรับเปลี่ยนวัสดุที่ใช้ทำขลุ่ย ด้วยการใช้ท่อ พี วี ซี เพื่อจำหน่ายให้กับนักเรียนและเยาวชนในราคาที่ย่อมเยา ส่วนขลุ่ยไม้ไผ่นั้นยังคงต้องทำไว้สำหรับจำหน่ายนักเลงขลุ่ยตัวจริง